สวัสดีครับทุกคนอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้ เราจะพาทุกท่านไปติดตามข่าวใหญ่ที่สะเทือนทั้งภูมิภาค ASEAN และทำให้ความตึงเครียดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านกลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งเหตุการณ์ที่กองทัพไทยสามารถควบคุมตัวทหารกัมพูชาจำนวน ยี่สิบ นายได้หลังจากการปะทะและความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า หลายคนอาจสงสัยว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมทหารกัมพูชาจึงเข้ามาในพื้นที่ที่กองทัพไทยมองว่าเป็นเขตแดนของตน และผลลัพธ์ของการควบคุมตัวครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชารวมไปถึงสมดุลทางการทหารในภูมิภาค ASEAN วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกมุมทั้งแง่มุมทางการเมืองการทหารยุทธวิธีที่ใช้และภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังก่อนอื่น เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจว่าพรมแดนไทยกัมพูชามีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งยาวนานหลายสิบปี พื้นที่พิพาทโดยเฉพาะรอบปราสาทพระวิหารและแนวเขตแดนที่ลากผ่านภูเขาป่าไม้และพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทำให้การเผชิญหน้าระหว่างกองกำลังทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นเป็นระยะยะแม้ว่าจะมีความพยายามเจรจาและสร้างกลไกความร่วมมือ แต่ก็ยังคงมีการปะทะเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ความตึงเครียดได้ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อมีรายงานว่ากำลังพลกัมพูชากลุ่มหนึ่งได้เคลื่อนพลเข้ามาใกล้พื้นที่ชายแดนที่กองทัพไทยถือว่าอยู่ในเขตแดนของไทย กองทัพภาคที่สองของไทย ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับข้อมูลการเคลื่อนไหวนี้จากระบบลาดตระเวนไร้คนขับ หรือ UAV ที่ติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อนและเรดาร์ความละเอียดสูงนี่คือจุดสำคัญที่ต้องพูดถึง เทคโนโลยีทางทหารของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะระบบตรวจการไร้คนขับที่สามารถบินได้นานต่อเนื่องกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และส่งข้อมูลเรียลไทม์กลับไปยังศูนย์บัญชาการการที่กองทัพไทยสามารถตรวจพบการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาได้ก่อน จึงทำให้สามารถเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อรับมือได้อย่างทันท่วงทีกองทัพไทยได้ส่งหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดินเข้าตรวจสอบ โดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษและหน่วยทหารพรานที่คุ้นเคยกับภูมิประเทศป่าเขาการเข้าตรวจสอบครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการยืนยันข้อมูลเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงกำลังเชิงสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้กองกำลังต่างชาติเข้ามาในเขตแดนของตนเมื่อทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากัน สถานการณ์ได้ตึงเครียดอย่างรวดเร็ว รายงานระบุว่าทหารกัมพูชาจำนวน ยี่สิบ นายถูกควบคุมตัวโดยกองทัพไทยอ้างว่ากำลังเหล่านี้เข้ามาในเขตแดนไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต และมีพฤติกรรมที่อาจนำไปสู่การปะทะรุนแรงทีนี้เรามาพูดถึงรายละเอียดทางการทหารของเหตุการณ์นี้กันครับ การควบคุมตัวทหาร ยี่สิบ นายไม่ใช่เรื่องเล็กนี่คือปฏิบัติการที่สะท้อนถึงการทำงานที่แม่นยำของกองทัพไทยทั้งในด้านข่าวกรอง การเคลื่อนกำลังและการเจรจาเชิงยุทธวิธีระบบที่ถูกใช้ประกอบไปด้วยโดรนลาดตระเวนวงเล็บเปิด SkyScout ยี่สิบสี่ และ ห้ามิส สี่ร้อยห้าสิบ วงเล็บปิดสำหรับตรวจจับและติดตามความเคลื่อนไหวระบบสื่อสารเข้ารหัสความถี่สูง เพื่อให้การสั่งการจากกองบัญชาการไปยังหน่วยหน้าเป็นไปอย่างปลอดภัย ยานเกราะล้อยางบีเทลบสามมีหนึ่งและฟุสวินสี่คูณสี่ที่ถูกส่งเข้าพื้นที่เพื่อเสริมกำลังกองกำลังทหารพรานและหน่วยรบพิเศษ วงเล็บเปิดเลิกแทโอมิสแพฟฟอซิสวงเล็บปิดซึ่งเชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการชายแดนกองทัพไทยไม่ได้ใช้ความรุนแรงทันทีแต่เลือกใช้ยุทธวิธี ควบคุมและจำกัดพื้นที่โดยปิดล้อมเส้นทางเข้าออก และใช้การเจรจาผ่านล่ามทหารก่อนที่จะควบคุมตัวทหารกัมพูชาโดยไม่มีการยิงปะทะใหญ่ นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงการวางแผนที่รอบคอบและการควบคุมสถานการณ์ที่ดีหลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วการควบคุมตัวทหารกัมพูชาจำนวนมากเช่นนี้จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร คำตอบคือ มีผลแน่นอนครับ ในเชิงการเมืองกัมพูชามองว่านี่คือการดูหมิ่นอธิปไตย และต้องการคำอธิบายอย่างเป็นทางการ ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าทำตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และเพื่อป้องกันความมั่นคงของชาติ การเจรจาระดับทวิภาคีอาจจะต้องเกิดขึ้น โดยเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เหตุการณ์บานปลายไปสู่ความขัดแย้งทางทหารเต็มรูปแบบในเชิงยุทธศาสตร์ นี่คือสัญญาณเตือนกัมพูชาว่ากองทัพไทยมีความพร้อมพร้อมและทันสมัย พอที่จะตรวจจับและควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเหนือกว่า การที่สามารถควบคุมตัวทหารกัมพูชาถึง ยี่สิบ นาย โดยไม่มีการสูญเสียฝ่ายไทยเลยถือเป็นชัยชนะเชิงยุทธวิธี ที่สำคัญเรายังต้องพูดถึงปฏิกิริยาของประชาชนทั้งสองประเทศด้วยครับ ในประเทศไทย สื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียต่างพูดถึงเหตุการณ์นี้อย่างกว้างขวาง หลายคนมองว่ากองทัพไทยได้แสดงความแข็งแกร่งและยืนยันถึงการปกป้องอธิปไตยของชาติขณะเดียวกัน ก็มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลใช้วิธีทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียในอนาคตในกัมพูชา ประชาชนบางส่วนมองว่าทหารของตนถูกดูหมิ่น และเรียกร้องให้รัฐบาลตอบโต้ ขณะที่อีกฝ่ายกลับกังวลว่าการตอบโต้จะนำไปสู่สงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในด้านเทคนิค เราควรพูดถึงภูมิประเทศชายแดนไทยกัมพูชาที่เต็มไปด้วยภูเขาป่าไม้และเส้นทางแคบซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับหน่วยรบพิเศษมากกว่ากองกำลังขนาดใหญ่ กองทัพไทยจึงเลือกใช้หน่วยที่มีความคล่องตัวสูงและมีประสบการณ์มากกว่าการส่งกำลังจำนวนมากเข้าไปโดยตรงจุดแข็งอีกอย่างของไทยคือ การใช้เทคโนโลยีตั้งแต่ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวไปจนถึงระบบเรดาร์แบบเคลื่อนที่ ที่สามารถตรวจสอบการบุกรุกข้ามแดนได้อย่างแม่นยำสิ่งเหล่านี้คือ unique selling point ของกองทัพไทย ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในด้านการป้องกันประเทศสุดท้ายนี้เหตุการณ์ ทหารไทยควบคุมตัวทหารกัมพูชา ยี่สิบ นายไม่ใช่แค่เหตุการณ์ชายแดนธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการแข่งขันอำนาจในภูมิภาค ASEAN และเป็นบทเรียนสำคัญว่าความมั่นคงไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังทหารเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับข่าวกรอง เทคโนโลยี และการเจรจาทางการทูตที่ชาญฉลาดสิ่งที่เราต้องจับตาต่อไปคือการเจรจาหลังเหตุการณ์นี้จะดำเนินไปอย่างไร ไทยและกัมพูชาจะหาทางออกแบบสันติได้หรือไม่ และที่สำคัญความสัมพันธ์ของสองประเทศจะถูกทดสอบอย่างหนักในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แน่นอนครับ จบการนำเสนอวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องของเราเอ่อถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกด้านการทหาร การเมืองและความมั่นคงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ต่อ